ขอต้อนรับเข้าสู่ STEEL FRONT ที่สุดแห่งจินตนาการด้านยานเกราะและเทคโนโลยีทางการทหาร ที่ซึ่งความหรูหราถูกผสานเข้ากับพลังอำนาจที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ และในวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ประสบการณ์ที่ไม่มีใครเหมือน กับการเปิดตัว T เจ็ดสิบสอง B สาม B สาม M รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพลิกโฉมใหม่ทั้งคันในโทน สีน้ำตาลเงาแวววาวราวกับแร่ธาตุที่ถูกหลอมรวมเข้ากับเทคโนโลยีระดับโลก รถถังคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะสงคราม แต่คือสัญลักษณ์ของพลังความประณีตและวิศวกรรมชั้นสูงระดับโลกเส้นสายของตัวรถถังถูกออกแบบให้เฉียบคมแต่โค้งมนในบางจุด เพื่อสื่อถึงความเร็วความเงียบและความสามารถในการแทรกซึมภาคสนามได้อย่างไร้ร่องรอย ตัวถังหลักถูกพ่นด้วยสีบรอนซ์เคลือบพิเศษแบบ Army Shiny ซึ่งสะท้อนแสงจากไฟในโชว์รูมหรูราวกับพื้นผิวของยานอวกาศ เมื่อมองใกล้ๆผิวของรถถังจะเห็นลวดลายเฉดเข้มอ่อนที่ซ้อนกันอย่างแนบเนียน เพื่อเพิ่มมิติความลึกให้ตัวถังดูน่าค้นหาและมีเสน่ห์ ด้านหลังของรถถังถูกออกแบบให้มีมุมองศาที่ดุดัน พร้อมชุดท่อไอเสียขนาดใหญ่ สอง ช่องแบบ Sleek Exhaust Port ที่ถูกปรับแต่งใหม่ให้ดูเรียบลื่น แต่แฝงไว้ด้วยพลังที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ พื้นที่ตรงกลางมีการติดตั้งแผ่นป้ายโลหะที่สลักคำว่ารัสเซียอย่างเด่นชัดเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเกียรติยศและชาติพันธุ์ ล้อรถทั้ง หก ด้านล่างได้รับการปรับให้มีระยะห่างจากพื้นเพียงเล็กน้อย การออกแบบแบบ Low Ground Clearance ทำให้ตัวรถดูกดต่ำแน่นกระชับและเชื่อมต่อกับพื้นโชว์รูมที่ปูด้วยกระเบื้องสีขาวเงาอย่างแนบแน่น แสงจากหลอดไฟเหนือศีรษะสะท้อนกับพื้นและผิวรถถังในมุมต่างๆ อย่างน่าหลงใหลให้ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางห้องนิทรรศการของอนาคต เมื่อเปิดฝาครอบด้านบนจะพบกับชุดควบคุมอาวุธอัตโนมัติที่ใช้ เอ ไอ ประสิทธิภาพสูงในการคำนวณเป้าหมายล่วงหน้า มาพร้อมกับป้อมปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมทั้งติดตั้งระบบยิงนำวิถีด้วยคลื่นเรดาร์แบบใหม่ที่แม่นยำในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายหิมะหรือเขตเมือง ในบริเวณรอบตัวถังมีการติดตั้งชุดเกราะเสริมแบบ Reactive Armor ที่ถูกออกแบบมาใหม่ให้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบพิเศษ โครงสร้างด้านข้างถูกขัดให้เรียบเงาและมีลายเส้นพาดผ่านคล้ายเส้นพลังงานที่กำลังเต้นระบำยามกระทบแสง ภายในห้องควบคุมถูกออกแบบอย่างหรูหรา ด้วยการบุหนังสังเคราะห์สีน้ำตาลทอง พร้อมแสง ambient light สีส้มอ่อนที่ส่องออกจากขอบหน้าจอแสดงผล ปุ่มควบคุมทุกปุ่มถูกเคลือบด้วยทองแดงมันวาว เพิ่มความหรูหราและให้สัมผัสที่หนักแน่นในทุกการควบคุม ด้านข้างของตัวรถมีการติดตั้งโลโก้ ไอ เอส สาม ซึ่งเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งตำนานของตระกูลรถถังรัสเซีย และเป็นการแสดงถึงความภาคภูมิใจของมรดกสงครามที่ยังคงถูกสานต่ออย่างทรงพลังในอนาคต ทุกชิ้นส่วนของ T เจ็ดสิบสอง B สาม B สาม M รุ่น สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบและสร้างขึ้นด้วยมาตรฐานสูงสุดไม่ใช่เพียงแค่เพื่อสงคราม แต่เพื่อแสดงออกถึงความงดงามของอำนาจในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร โชว์รูมแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่แสดงสินค้าทางทหาร แต่เป็นเวทีแห่งความฝันที่ซึ่งศิลปะและสงครามมาบรรจบกันอย่างลงตัว ยังมีอีกหลายจุดที่น่าจับตามอง ระบบการทำความเย็นแบบไฮบริดที่ประหยัดพลังงาน กล้องตรวจจับความร้อนที่ฝังในตัวถังโดยไม่เห็นกล้องโผล่ออกมา การเคลือบผิวพิเศษที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีเล็กน้อยตามแสง ทำให้รถถังคันนี้ดูเปลี่ยนสีไปตามการเคลื่อนไหว ท้ายที่สุดนี้เราหวังว่าการเปิดตัวของ T เจ็ดสิบสอง B สาม B สาม M ปี สองพันยี่สิบหก สีบรอนซ์เงาในวันนี้จะจุดประกายจินตนาการให้กับผู้ชมทุกท่าน และเปิดโลกทัศน์ใหม่เกี่ยวกับยานเกราะแห่งอนาคต ที่ไม่เพียงแค่ทรงพลัง แต่ยังงดงามในทุกมิติ นี่คือ STEEL FRONT พื้นที่ที่คุณจะได้สัมผัสโลกอนาคตของยุทธศาสตร์ด้วยสายตา และจิตวิญญาณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า